สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ความรู้นะครับเกี่ยวกับการเขาเรียกว่า submit app นะครับที่เกิดจากการถูก reject นะในกรณีที่เรามีการ submit app หรือมีการปล่อยอัปเดตแอปเวอร์ชันใหม่นะครับของฝั่ง Android ขึ้น GooglePlay เราอาจจะโดน reject เนื่องจากสาเหตุอะไรบางอย่าง อย่างในเคสนี้เนี่ยผมอาจจะโดน reject นะครับเนื่องจากสาเหตุมีการใช้ permission บางอย่างที่อาจจะกำหนดไม่ถูกต้องนะครับซึ่งหลังจากที่ทำการแก้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราอ่ะจะทำการเขาเรียกว่า build แล้วก็นำขึ้นได้ใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยวิธีการนะครับก็คือเราต้องทำการมาที่ไฟล์ pubspec.yaml นะครับในกรณีของ Flutter นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณี Android พวกเขียน native ธรรมดาก็ให้จำไว้ว่ามันจะมี สอง หมายเลขใช่ไหมคือไอตัว version name กับ version code version name เนี่ยเราไม่ต้องทำการแก้ไขนะครับ แต่ version code เนี่ยเราต้องปรับนะครับเสมอโดยลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยเป็น ห้าสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็น ห้าสิบแปด โอเคไหมครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ <coughs> อพอปรับเสร็จก็ทำการ build ปกติเหมือนก่อนหน้านี้ ซึ่งเราก็จะได้เป็นไฟล์เหมือนกับ A A B หรือ Android App Bundle แล้วก็โยนขึ้นไป submit เหมือนเดิม ประเด็นคือเมื่อเราทำการโยนขึ้นไปนะครับ submit เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือน submit เวอร์ชันใหม่ก่อนหน้าเนี่ย เราจะคิดว่าเฮ้ยมัน submit ไปแล้วจริงๆ มันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราไปทำการดูสถานะมันนะนะครับ อาจจะกดไปที่ dashboard นะครับ สถานะของมันนะครับ ก็จะเป็นสถานะอาจจะต้องไปที่ตรงนี้นะทั้งหมดก่อนนะผมจะไปยังส่วนที่เป็นตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือชื่อแอป จะเห็นว่าสถานะเนี่ยมันจะไม่เป็นคำว่า in review แต่มันจะเป็นคำว่า ready นะครับ to send for review โอเคไหมซึ่งในกรณีนี้เราจะต้องทำการเปลี่ยนให้เป็น in review โดยการนะครับ ไปที่แอปตัวนี้กดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วมันจะมี section ที่ชื่อว่า publishing overview กดเข้าไป เราจะเห็นข้อความเห็นปุ่มปุ่มนี้นะ ชื่อว่า send one change for review เราต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเป็นการ submit for review จริงๆ ก็กดเข้าไปเลย อันนี้ก็ send for review ตอนนี้แหละนะครับ สถานะเนี่ยนะครับ มันค่อยอาจจะเปลี่ยนเป็นลักษณะเหมือนรอการรีวิว โอเคไหมครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับ ก็ผมมาที่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าสถานะเนี่ยมันจะเปลี่ยนละเป็น in review อันนี้คือรอเขารีวิวจริงๆละนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งก็หวังว่าน่าจะแก้ปัญหาสำเร็จนะครับก็อย่าลืมแล้วกันว่าเวลากด submit เนี่ยที่มันเกิดจากการ reject เนี่ยมันจะมี สอง ขยักคือ up ขึ้นไปทำการกดเหมือนกับเขาเรียกว่า submit แล้วเราต้องอย่าลืมมา send for review ด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ คราวนี้ก่อนจะจากกันไปเนี่ยนะครับก็ผมนะครับจะขึ้นนะครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่าหน้าจอขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ช่วยออกค่าขนมให้ผมนะครับค่ากาแฟนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับอันนี้สำหรับคนที่เขาเรียกว่าช่วยสนับสนุน channel ผมนะครับผมก็จะขึ้นรายชื่อแบบนี้ไว้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ